อะไรคะ ทำ ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างที่ทำได้ เดี๋ยวนี้ทำทำงานที่ลาวมันก็ มันเยอะนะ มันก็ทำทุกอย่างนั่นแหละที่มีให้ทำนะเราจะพูดอย่างนี้ก็ มีทุกอย่างที่มีให้ทำแต่ส่วนมากจะอยู่กับเอกสารมากกว่า กับเอกสาร กับผู้ใหญ่ เยอะๆอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับเอกสารมากๆอยู่กับแบบนักการเมืองนักลงทุน ส่วนมากจะอยู่กับคนอย่างนี้ มากกว่า บางทีก็ บางทีก็มันมีขายรถบ้างขายที่บ้างก็แล้วแต่งานมันมีประจำ ก็ลง เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ห้องสวดจำของพี่แหละ ห้องสวดจำของพี่ก็เพิ่งปิดไป โรงสวดจำก็คือ ห้องสวดจำก็คือเขาเรียกว่าที่จำนำนั่นแหละ มันจะเป็นมันต้องได้ไป เดินทางเยอะ ต้องไปตีมูลค่า แบบสมมติเป็นที่ดินก็ได้ไปตีมูลค่าโรงจำนำใช่ ไปตีมูลค่าได้ไปตีอันนี้อันนี้ต้องไปตีต้อง เอกสารอะไรมันต้องมีสัญญามันต้องมีอะไรครบหมดมันต้องแบบ มันต้องได้ไซน์ คำพูดอะไรมันก็ต้องได้ใส่แบบจริงๆจังๆ พอพลาดนิดเดียวก็คือ ขาดทุน แม่เบแม่เบเป็นแม่แบบแม่ที่เรียกแม่เฉยๆไม่ได้เป็นน้องสาวแม่ แม่บุญธรรมอย่างนี้ ออกไปประมูลงานต่างๆใช่เกี่ยวกับอสังหาใช่เกี่ยวกับอสังหา เกี่ยวกับอสังหาไม่เกี่ยวครับมันพัวพันหมดมันพัวพันทั้งธนาคารพัวพันทุกอย่างครับ อยู่ลาวทำงานบ้านเองไหมทำเองครับ อยู่ลาวทำเองมันเพราะว่ามันไม่ได้มี คนเยอะ กินอะไรก็ทำเองแล้วก็ เก็บเองแบบนี้ สบายก็เพราะว่าคนเราบ่ได้ เราเป็นคนมีเวลาว่างอยู่หั้นนะ บ่ได้แบบคือว่าแบบบ่ได้มีเวลาว่างเนาะเราก็มีแค่ว่าแค่ ตอนว่างก็มี เราก็เลยเฮ็ดเองเพราะมันบ่ได้มีหยังหลายขนาดนั้น